เบียดเลย
ผบไปดูเมื่อกี้
หืม
ผบเมื่อกี้
อืม
ขับไปทาง
เปลี่ยนผบตกน้ำดิ
Son of Anarchy ไม่ได้ดูเลยครับ ถ้ามีเวลาผมดูหลายเรื่องอยู่นะแต่มันไม่ค่อยมีเวลา
ขับเข้าเมืองก็ไม่ทันแล้ว
ทันเปล่า
ทันนะถ้าจะไปสนามม้าทันนะ
ย้ายไหม
สนามค่าทหาร
ทีสองทีทันนะ
ไม่มีอะไปเข้าเมืองไปเลยเข้าเมืองเลยเข้าเมืองเลย
ให้ไปเก็บคนหนึ่งเดให้เก็บคนหนึ่ง
คืออะไรอ่ะสนามม้ามีเหรอ
มีมีเลส
ตรงนี้ไม่มีต้องไปสนามม้า
โอเคครับไปสนามม้า
ไปเลยกลับไปเลยไปสนามม้าเลย
ข้างไหนไปสุดข้างไหนไปสุด
สนามม้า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 
ขนไส้
คอนตีไน พี่ฟิตจังหวัดแอร์ดรอปเสร็จก็ไปแล้วปะโต้
ไม่ทันหรอ
วิ่งมาเส้น
จริงๆก็อยากเล่นวาโลต่อสักเกมนะแต่ดูนี่ก่อนดู energy ก่อนน้องเหลือวะ
ขับเส้นจบปูนปะ
ใช่ต้องไปเส้นเนี้ยใช่ใช่ใช่
เอาเส้นเล้าหมูเอาไว้สุดอะแล้วตรงยาวขึ้นหลังมาคิวดีนะ
เชฟ
ให้ถึงคนแรกกด G เลยแล้วก็หมุน
น่าถึงประมาณเหลือยี่สิบวิ
ไม่ได้ไม่ได้ทันไม่ได้ทันไม่ได้
ไม่ถึงไม่ไม่น่าไม่น่าถึงยี่สิบ
ถึงนี่น่าพอดียี่สิบวิ
แดงแบบบึ้มปั๊บซัมเบ้พี่
โอ้ผมซองไม่ว่ะ
สามสิบวิครับท่านผู้ชม
สองไม้นี่
สองไม้
อีกลูกฟรีสามารถให้ความเป็นเกิดได้ไหมครับได้ครับ
ผมไม่น่าทันว่ะไม่ทันว่ะ
ไม่น่าทันเก้าวิครับท่านผู้ชม
สิบห้าวิ
ไม่ทันปะ
ทัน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 ยี่สิบเก้าวิ
แล้ว
เฮียทันปะวะสิบวิ
นะรถแพ้ทันนะ
ต้องรอทัน
ไม่ทัน
ดูไม่ไม่น่าไม่น่าเหลือสิบเจ็ดโลนิน
ไหลไหล
โคตรเยอะ
แพทมันจะไม่ทันตรงมือเหินอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
ผมไม่ทันผมไม่ทัน
โอ้โหเหี้ยลำพังเราก็มีน้อยอยู่แล้วไอ้สัตว์
เข้ามาเข้ามาเร็ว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 
โอ้โหแล้วดูละ
สามวิสามวิ
ไม่ถึง
สไลด์สไลด์สไลด์
ว้ายข้างหลังไม่ทันสองคนไอ้เหี้ย
ที่แม่งโคตรเยอะ
โอ้เราไม่ทันเราไม่ทันบานเลย
ฟังฟังฟังเราต้องต้องเล่นไม้อย่างเดียวเลยนะเว้ยแล้วก็ช่วยกันชุบนะเว้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยไหวเหรอวะไอ้เหี้ยเรามีแค่เรามีสามสี่ห้า
ไม่รอ
สิบเรามีสิบเอ็ด
เราได้เนินเออเราต้องได้เนิน
ไอ้เหี้ยไม่กลัวเราเอาเลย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 ไม่กลัวไม่กลัว
เฮ้ยมีคนตามนะข้างในอ่ะ
เฮ้ยชุบชุบกันเยอะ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 โอ้โหเย็ดแม่ไหวจริงเหรอวะไม่ใช่ไหวจริงเหรอวะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปชุบไอ้ท็อปชุบ
เล่นซ้ายเล่นซ้าย
เดี๋ยวไป
เมเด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 
หน่อยแบบนี้หน่อยแบบนี้หน่อย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหสี่ห้าเล่มโอ้โหตายตายตาย
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน เพื่อนอย่าปล่อยเพื่อนนอนตามมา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 ตาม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 มาตามมา
สวยสวย
ไอ้เหี้ยเขาเล่นหลังเที่ยงคืนเขาเยอะเยอะแยะไว้สัตว์ พี่เล่นแยกทำไมโอ้ยเหี้ย กูจะเล่นแยกเล่นรวมก็ไม่เหมือนกันมันก็เหมือนกันอะ <laughs> เรามีสิบเอ็ดคน ไอ้บิลลี่เด็มโคตรรันเลยวะ เด็บโดนด่าทุกวันเลยขยัน อืม แต่เวลาไวไปเนาะ
หมออยู่ฝั่งแลนชมพูนะผม ขออนุญาตอุ้มครับ
ไม้ผู้ครองคามือ
หมอขอดูบัตรหน่อยครับ ขออนุญาตใส่บิล
เหมือนพี่ต้องการปีศาจเข้าไปช่วยนะ
เรียบร้อยครับ
ทำไมเวลาคนที่แบบ อยู่ในสถานการณ์แบบยามวิกฤตต้องเป็นมึงไว้หลง
เรียบร้อยครับ
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอดูบัตรด้วยครับ
อะไรครับหมอ
ขอดูบัตรด้วยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
แม่งไวที่ผาย
เดี๋ยว เดี๋ยว
โหลตลอเหลือเก้านะ
ไม่เห็นพี่ประกาศหาสกินเลย กาชามันเอาออกวันที่สามไง ผมรอพี่รอกระชาหมดทีเดียว
เนี่ยรถคุณอยู่ไหน
เดี๋ยวซื้อ airdrop เลย
ต้องไฟต้องไฟข้างล่าง
โคตรเยอะเลยสัตว์ต้องไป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 ข้างหลังใครวะรถว่างมาข้างหลังอะ
ตัวซ่อมไฟต่อ
ได้ได้ได้
ไอ้เหี้ยประเด็นงานแก้ซ่อมไฟต้องมีงานแก้นะไอ้เหี้ย
รีบไปก่อนได้ใช่
ป่ะปูนอ่ะ
ไม่เยอะพี่
ได้ปะ
สวยแล้วพี่ตะกี้เกือบเกิน
บอกพี่มาไม่ทัน
เหี้ยกูมาเจอรถที่นี่แล้วแบบสมูทสบายตาขึ้นเยอะเลยว่ะ
อะไรอันนู้นอันนู้นมันเร็วไปเหรอ
โอ้โหแบบอย่างนี้เลยอะ
เข้าวงหมดมันก็พอมีลุ้นออกมา
อีกลูกหนึ่งเราได้เก็บบ้างมีคน
ไม่ได้เล่นประมาณหกคนนะมีห้าหกคน
ลูกเมื่อกี้มีพวกสีฟ้าขับสวนพวกเราไปพี่ขับสวนตอนพวกเรากลับมาไม่มี
ไอ้เหี้ย
ก็บอกให้มาผมก็เลยขับมาแล้วมันไม่ทัน
ไอ้ดีนะไม่เป็นไร
ไม่เขาหลังเราก็เลือกไปเลยลูกนึงลูกไหนก็ได้ที่แบบเจอคนน่ะเลือกไปเลยเอาลูกเดียว
อันเหลืองนะครับพี่ก๊อต
พี่ถ้าดูหน่อยได้จุดไฟ
จุดหายแล้วหายตอนสี่สิบอะได้ทีตอน
ต้องไฟข้างล่างเหรอ
เออ
เผื่อมีเนาะไปไปดูอ่ะน้ำมันหมด
ได้กี่ตอนตีสาม
ต้องไฟใหม่ทีตีสาม
เฮ้ยเหี้ยอยากกันร้านว่ะ
น่ะที่แจก airdrop ไปมึงน่าได้ใช้กันไม่เยอะอ่ะมึงเอาไปเล่นซ่อมไฟต่อเลย
จุดมันหมดแล้วจุดมันหมดแล้ว
มาดิ
แล้ววันนี้เรามีซ้อมซ้อมกับไอ้นี่นะ เอส เอ็ม ดี เฟมิยาอะไรนั่นน่ะ
วันนี้หมายถึงวันที่สอง
วันที่สองอ่ะใช่ใช่
เราไหนใช่
ฮะเราเนี่ยเราเนี่ยเซนเซเนี่ย
ซ้อมอยู่ไหนพี่คอมมู
เออแต่ประเด็นคือเราจะ <laughs> เขามีสี่สิบอ่ะเราจะหาจากไหนอีกสิบอ่ะ
ช่วยก็ได้เอาแค่นี้มาช่วยนี่มาช่วยก็ได้น้องเราอ่ะ
โอเค